สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับคุณเมสซี่และอาร์เจนตินาสำหรับแชมป์บอลโลกที่รอคอยค่ะ ยิวพันธบัตรยูโรโซนพุ่งทะยาน 2 วันติดหลัง ECB ประชุมวันพฤหัส ส่งซิกรัวขึ้นดอกเบี้ยแรงกว่าคาด พร้อมประกาศ Kick Off QT มีนาคม ยืนยันว่าเอาจริงค่ะกับความพยายามควบคุมเงินเฟ้อ ตลาดสะท้อนความคาดหวัง Terminal Rate สูงถึง 3.3% ส่งผลให้ยิวพันธบัตร 10 ปีของประเทศหนี้ท่วมอย่างอิตาลี ดีดพรวดรวม 2 วันกว่า 40 basis point รุนแรงสุดตั้งแต่มิถุนายน ยิวเยอรมนี 2 ปีแตะ 2.5% สูงสุดตั้งแต่ปี 2008 แรงสั่นสะเทือนทางนโยบายการเงินลามสะท้านถึงการเมืองยุโรป โดยคุณกุยโด โคเซโต รัฐมนตรีกลาโหมผู้อาวุโสแห่งพรรค Brothers of Italy ของนายกรัฐมนตรีคุณจอร์เจียเมโลนี ออกโรงโจก ECB ดำเนินนโยบายเข้มงวดเกินไป ซ้ำเติมเศรษฐกิจชาติสมาชิกที่อ่อนแออยู่แล้ว เข้าทางรัสเซียค่ะ ซึ่งคงนั่งยิ้มระหว่างลุ้นให้รอยแตกร้าวในหมู่พันธมิตรตะวันตก บั่นทอนแรงสนับสนุนยูเครน นักกลยุทธ์KTAMมองนโยบาย ECB มีสิทธิ์ทำให้ตลาดยุโรปเดินบนเส้นทาง Worse before better โดย Financial Conditions ตึงตัวถล่มราคาสินทรัพย์ยูโรโซนลงไป พร้อมเศรษฐกิจก่อแรงกดดันทางสังคมและการเมือง จนเพิ่มความน่าจะเป็นสู่การเจรจารัสเซียยูเครน สถานการณ์ปัจจุบันค่ะ อาจเปิดโอกาสลงทุนที่ดี ทว่าเราไม่ผลีผลาม โดยเฝ้าติดตามพัฒนาการอย่างใกล้ชิดต่อไป ภาพใหญ่ยังคงยึดมุมมองบันได 2 ขั้นสู่ภาวะถดถอย เน้นซื้อสะสม KT Energy KT Mining KT เวียดนาม ไปพร้อมๆกันในช่วงต้นสัปดาห์ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,619.01 จุด ลบ 0.08% มูลค่าการซื้อขาย 66,299 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตามตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ จากความกังวล recession ในสหรัฐ และเฟด ECB เดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยกดดัน แต่ยังมีแรงซื้อหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวขานรับความหวังจีนเปิดประเทศ ช่วยให้ดัชนีลดช่วงลบ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 58,628 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.94% ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 34 บาท 95 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยระหว่างวันไม่มีปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจใหม่ เป็นสัญญาณการซื้อกลับ ส่วนทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวดิ่งแรงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 1 เดือน เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าสหรัฐและยุโรปอาจเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย หลังจากเฟดและ ECB ส่งสัญญาณว่าจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ นิกเกอิปิดไปที่ 1,527.12 จุด ลบ 1.87% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบเล็กน้อยค่ะ โดยตลาดปรับตัวในกรอบแคบๆและผันผวนตลอดทั้งวัน เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของโควิด -19 ที่ยังคงแพร่ระบาดในจีน ขณะเดียวกันก็รอดูแผนกระตุ้นเศรษฐกิจหลังยุคโควิด เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ 3,167.86 จุด ลบ 0.03% ค่ะ ส่วนฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์ โดยปรับตัวลงเป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน และยังคงติดลบเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกันด้วย เนื่องจากนักลงทุนมีความกังวลเพิ่มขึ้นว่า การเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเพื่อควบคุมเงินเฟ้อนั้น จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย ดาวโจนส์ปิดที่ 32,920.46 จุด ลบ 0.85% ส่วน S&P 500 ปิดที่ 3,852.36 จุด ลบ 1.11% ส่วน NASDAQ ปิดที่ 1705.41 จุด ลบ 0.97% ค่ะ ส่วนในฝั่งของยุโรปปิดลดลงในวันศุกร์ค่ะ และร่วงลงรุนแรงในรอบสัปดาห์ หลังจากธนาคารกลางรายใหญ่ๆ ส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ ซึ่งทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย CAC 40 ปิดที่ 6,452.63 จุด ลบ 1.08% DAX ปิดที่ 13,893.07 จุด ลบ 0.67% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,332.12 จุด ลบ 1.27% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากเฟดและธนาคารกลางรายใหญ่ๆ ต่างส่งสัญญาณเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบบริษัทตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันศุกร์ค่ะ ลบไป 2.4% ปิดที่ 74 ดอลลาร์ 29 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากธนาคารกลางรายใหญ่ๆ ส่งสัญญาณว่าจะยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปในปีหน้า ซึ่งทำให้เกิดความกังวลว่าเศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะถดถอย ซึ่งอาจทำให้ความต้องการใช้น้ำมันลดลง ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป 2.7% ปิดที่ 79 ดอลลาร์ 4 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ค่ะ โดยฟื้นตัวขึ้นหลังจากที่ปรับตัวผันผวนและติดลบในรอบสัปดาห์ ซึ่งถูกกดดันจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเพื่อสกัดเงินเฟ้อ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวก 0.69% ปิดที่ 1,800 ดอลลาร์ 20 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ